อาจารย์เป็นแม่ชีไหมครับ
ไม่ได้เป็น แม่ชีดอก
อ๋อทำไมแต่งเหมือนชุดแม่ชีเพราะว่าเขาถามมาเยอะ
แต่ครูเข้าพรรษานี่ครูจะไปถือศีลแปด
อืม
ไปถือศีลแปดไปสมาทานขอศีลแปดทุกวันพระ
อืม
ก็เลยต้อง ใส่ชุดขาวตนไปอยู่วัดอยู่อะไรนะ
อ๋อแต่ก็อาจารย์ก็ชุดปกติอาจารย์อยู่บ้านก็อย่างนี้
อยู่บ้านก็ใส่แต่งอย่างนี้แหละแต่ไอเรื่องโกนผมนี่ โกนมานานแล้วเกือบ10 กว่าปีแล้ว
อืมใช่เพราะว่าผมก็อยู่
จ้ะ เพราะถ้าไว้ผมยาวแล้วมันเป็นไข้มัน ป่วยมันอะไรนะ
อ๋อก็เลยเป็นเหตุผลว่าก็เลยโกนผมแต่งชุดแบบนี้
จ้ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าอยากทำก็ทำ
ไม่ใช่ จ้ะไม่ใช่เป็นแม่ชีอยู่วัดอยู่อะไรไหน
อ๋อคนก็เข้าใจผิดไงว่านึกว่าเป็นแม่ชีเป็นอะไรอยู่แต่ก็แต่งตัวเสื้อขาวเงี้ยมานานแล้ว
จ้ะ จ้ะเสื้อขาวนี่ตลอดชีวิตแล้ว ไม่เคยใส่เสื้อดำเสื้อแดงเสื้อเขียวอะไรดอก